ท่านสาธุชนและ ท่านสาธุชนทั้งหลาย และลูกหลานที่รัก วันนี้ก็มาพบกันในเรื่องราวของมโหสถบัณฑิต เป็นอันว่าเมื่อท่านมโหสถได้ส่งพระเจ้าวิเทหราช พร้อมได้คณะ ที่พูดมาแล้วก็หวังว่ายังคงไม่ลืมไปแล้ว เรือสามร้อยลำ สามร้อยลำนะ ที่นำเสด็จก็ได้ลอยและล่องแล่นมาตามมาถึงที่บ้าน ที่มโหสถสร้างไว้ทุกระยะหนึ่งโยชน์ คือหนึ่งร้อยเส้นมโหสถสร้างไว้หนึ่งโยชน์มีภาณะเสร็จ บรรดาคนที่มโหสถวางไว้ประจำบ้านก็ได้จัดภาณะช้างม้ารถและอาหารถวาย เมื่อพระราชาเสด็จขึ้นจากเรือพร้อมไปด้วยผู้ติดตาม ทรงช้างกับกษัตริย์ทั้งสี่ พวกนั้นก็ขึ้นช้างขี่ม้าขี่รถตามเสด็จ ทรงล่วงระยะเป็นอีกหนึ่งโยชน์ ก็ให้พาหนะทั้งหมด กลับ แล้วก็เปลี่ยนพาหนะอื่นต่อไป เป็นระยะทางอย่างนี้ระยะทางถึงหนึ่งร้อยโยชน์จึงถึงเมืองมิถิลามหานคร คืนนั้นมโหสถบัณฑิต เมื่อกลับจากส่งเสด็จพระเจ้าวิเทหราชกลับเมืองมิถิลามหานครแล้ว ก็กลับเข้ามาสู่อุโมงค์ เรื่องดาบ ที่ตนเหน็บออกไว้เอาเก็บเอาออกออก หมายความเวลานั้นเขาสะพายดาบในฐานะเป็นแม่ทัพ <coughs> จึงเอาดาบเรื่องดาบที่ตนเหน็บไว้ออก แล้วก็คุยทรายที่อุโมงค์เอาดาบฝังไว้ในทราย เสร็จแล้วก็เดินไปทางอุโมงค์ออกจากอุโมงค์ก็เข้าไป ในเมืองที่สร้างไว้ ซึ่งให้ชื่อว่าอุปการะนคร เปลี่ยนเครื่องแต่งตัว บริโภคอาหารแล้วก็เข้านอนแบบสบายๆคนเรานี่ถ้ามีปัญญาสักอย่างเดียวมันไม่มีอะไรหนัก ไม่ใช่ฟังที่เพียงคำเขาว่าลูกหลานที่รัก เรื่องลัทธิการปกครองไม่มีความสำคัญ จะเป็นสมัยสมบูรณาญาสิทธิราชมีกษัตริย์ปกครองมีอำนาจเต็มที่ก็ตาม เป็นประชาธิปไตยก็ตาม แบบประชาธิปไตยมีกษัตริย์เป็นประมุขก็ตาม ประชาธิปไตยที่เป็นประธานมีประธานาธิบดีปกครองก็ตาม เป็นลัทธิคอมมิวนิสต์ก็ตามเป็นเผด็จการก็ตาม เรื่องลัทธิการปกครองไม่มีความสำคัญ สำคัญอยู่เพียงว่าคนที่เป็นรัฐบาลดีหรือไม่ดีดีหรือเลว ถ้าคนที่เป็นรัฐบาลดีแล้วข้าราชการทั้งหมดดีหรือเลว ตั้งแต่ปลัดกระทรวงลงมา ถึงผู้ใหญ่บ้านกำนันหรือผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยกำนันดีหรือเลว ไอ้ความสุขของประเทศเนี่ยมันอยู่ที่ดีหรือเลวของบุคคลเท่านั้นลัทธิไม่มีความสำคัญ ถ้าหากว่าคนเลวเราจะเปลี่ยนลัทธิจากลัทธิที่ ก็มีกษัตริย์ปกครอง มีกษัตริย์เป็นประมุขไปเป็นประธานาธิบดี ประธานาธิบดีเข้ามาเป็นระยะระยะ แต่เผอิญกลายเป็นเหลือบฝูงใหม่เหลือบฝูงเก่าหิวอิ่มแล้วเหลือบฝูงใหม่มาก็กินใหม่ เปลี่ยนกันมาเปลี่ยนกันไปต่างคนก็ต่างหวังความร่ำรวยเราก็บรรลัย หากว่าจะเป็นลัทธิอื่นเช่นลัทธิคอมมิวนิสต์ ถ้าคนที่เขาปกครองเราเขามีศีลมีธรรม มีความเมตตาปราณีพวกเราก็จะอยู่เป็นสุข แต่เขาที่เขาคิดว่าเขาเป็นเจ้าเป็นนาย ไม่ชอบใจเมื่อไรเขาสั่งประหารชีวิตได้อย่างเขมร เขมรมีคนไม่กี่ล้านคนตายตั้งล้านเศษ อย่างลาวมีคนไม่กี่คนเพราะลัทธิคอมมิวนิสต์เข้ามาปกครองก็ฆ่ากันตายเป็นล้านเศษ อย่างประเทศจีนตายกันกี่สิบล้านอย่างนี้มันดีไหมลูกหลานที่รัก เป็นอันว่าลัทธิการเมืองไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนเปลี่ยนคนบริหาร ตั้งแต่ระดับรัฐมนตรีลงมาถึงผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านให้เป็นคนดีก็แล้วกัน ฉะนั้นลูกหลานที่รักที่กำลังรับฟัง ลูกหลานเป็นเจ้าของประเทศ ถ้าหากว่าบุคคลใดไม่ดีก็ช่วยกันเก็บเสีย วิธีเก็บนี้ไม่ใช่ยิง และวิธีเก็บไม่ใช่ฆ่า เราใช้วิธีแบบสันติวิธี ร้องเรียนผู้ใหญ่เข้าไปให้ถอดถอนเสีย คนไม่ดีอย่าขอย้าย ถ้าย้ายจากที่นี่ก็ไปกลับไปโกงที่โน่น ย้ายจากที่โน่นไปที่นั่นก็ไปโกงที่นั่นเราไม่ต้องการอย่างนั้น เราต้องการอย่างเดียว คือว่าให้เขาเป็นคนดี ต้องการความดีเท่านั้นลูกหลานที่รัก เอากันใหม่ เพื่อฟังเรื่องราวของท่านต่อไป ว่าเมื่อพระเจ้าจุลนีจัดกำลังกองทัพล้อมอุปกรณ์อุปการนคร อยู่จนกระทั่งสว่างไม่ได้ทรงทราบว่าพระเจ้าวิเทหราชหนีเสด็จเสด็จหนีไปแล้ว พระองค์ก็ทรงช้างพระที่นั่ง ตอนนี้มโหสถนอนสบาย ได้ทรงบัญญาบัญชาการให้ทหารยกกองกำลังเข้าบุกอุปการะนคร ของพระเจ้าวิเทหราช จึงทรงรับสั่งขึ้นได้พระสุรเสียงอันดังว่า พวกทหารจงบุกเข้าทำลายเมืองเสียและจับพระเจ้าวิเทหราชมาให้ได้ มโหสถนอนอยู่ได้ยินเสียงแว่วๆว่าให้จับให้จับ จึงลุกขึ้นแต่งตัวด้วยเครื่องแบบอันสง่างาม แล้วก็เปิดบัญชรคือเปิดประตูปราสาทมองดู ไปเห็นพระเจ้าจุลนีพรหมทัตกำลังสั่งทหารโวกเวกโวกเวก ยังได้เดินเยื้องกลายไปท่าทางอันเผึ่งผายมามือเปล่านะนี่ดูคนมีปัญญาเขาทำกันอย่างนี้ นี่ก็ทำได้สันติวิธีอย่าไปเดินขบวนอย่าไปสไตรค์ เดินขบวนก็ดีสไตรค์ก็ดีมันจะเป็นการยับยั้งผลรายได้ของประเทศ และคนที่ตกหนักก็คือพวกเรา ของขาดของน้อยลงไปของมันก็แพง พวกเราเองเท่านั้นเป็นผู้ได้รับความทุกข์ คนที่เขาโกงเขากินเขามีเงินมากเขามีความสุขเขาไม่หนักใจ พระเจ้าจุลนีทอดพระเนตรเห็นมโหสถ แต่ไม่เห็นพระเจ้าวิเทหราชก็ยิ่งไม่พอพระทัยหนักขึ้น เร่งสายช้างหวังจะให้จับมโหสถให้ได้ มโหสถนึกในใจว่าพระเจ้าจุลนีชรอยจะไม่ทราบว่า เราได้จับพระมเหสีพระราชบุตรพระราชธิดา และพระราชมารดาส่งไปเมืองมิถิลานครแล้ว เราควรจะทำความเข้าใจกับพระองค์เสียก่อนคิดแล้วจึงได้ยืนตรงหน้าต่าง กราบทูลกับพระเจ้าวิเทหราชได้เสียงอ่อนหวานว่าแหมนี่เล่น อย่างนี้ดีถึงจะแน่ เขาฉลาดแน่ เห็นไหมล่ะก็ไม่ใช่ฉลาดแล้วก็แกมโกงต้องฉลาดทำงานเพื่อชาติจริงๆทำงานเพื่อส่วนรวม จงตัดสินใจว่าถ้าเราจะตายแต่ผู้เดียว หรือว่าเราคนกลุ่มน้อยจะตายแต่ถ้าว่าคนกลุ่มใหญ่อย่างประเทศไทยเรามีคนอยู่สี่สิบสี่ล้านคน ถ้าพวกเราไม่กี่พันคนจะต้องตายเพื่อบรรดาญาติพี่น้องทั้งหลายสี่สิบล้านคนเศษ ยังให้มีความสุขแล้วก็เราพร้อมตายเช่นมโหสถ ได้ฟังเข้าไปว่ามโหสถกราบทูลว่าข้าแต่สมมติเทพ พระองค์จะด่วนสายช้างพระที่นั่งมาทำไม พระอาการของพระองค์ดูร่าเริง เห็นจะทรงสำราญพระทัยนะ มีความสำคัญว่าจะมีชัยชนะเป็นของพระองค์อย่างนั้นหรือพระเจ้าค่ะแหมเอาแล้ว ยั่วกันมันต้องเล่นกันท่านี้นะหวานหวาน ออกไปหวานแต่ข้างในขม ดีไม่ดีกลายเป็นยาพิษ ต้องใช้วิธีอย่างนี้การฆ่าคนต้องฆ่าโดยชนิดเลือดเย็นๆหน้ายิ้มยิ้ม จะไปถึงแล้วก็ยกมือไหว้แสดงการเคารพ พูดจาปราศัยได้อ่อนหวานเป็นสัมโมทนียกถา สัมโมทนียกถาแปลว่าวาจาที่กล่าวเป็นที่รัก ชื่นใจฟังแล้วก็ชื่นใจพูดมาพูดไปยิงแสกหน้าเลยตายไปเลย เอาอย่างนี้สบายๆนิ้วไหนร้ายตัดเฉพาะนิ้วนั้น คนเลวในประเทศไทยสังหารเสียไม่กี่คน นี่ไม่ได้บอกให้ฆ่ากันนะ สังหารไม่กี่คนคนเลวต่อไปก็สถานเหมือนกัน อย่างกับสมัยหนึ่งที่มีข้าราชการท่านหนึ่ง ท่านใช้วิธีเก็บคนที่มีคติทำลายชาติ วิธีเก็บหายเก็บหายเวลานั้นเล่นเอาพวกเราสบายไปพักหนึ่ง นั่นเป็นวิธีการของท่านแต่สำหรับบรรดาลูกหลานที่รัก อย่าใช้วิธีสังหารแบบนั้นเลยจงสังหารแบบมโหสถ โดยใช้ปัญญาสังหารด้วยสันติวิธี เพียงเท่านี้พอแล้ว เราจะไม่ต้องเสียชีวิตคนไทยด้วยกัน แต่ว่าเราจะสังหารเขาซึ่งมีความชั่วสังหารความชั่วให้หมดไป ให้ตั้งอยู่ในด้านของความดีอย่างนี้ประเทศเราจะไม่สูญเสียชีวิตไม่สูญเสียกำลังและก็มีความสุข คุยกันต่อไปมโหสถจึงกราบทูลต่อไปว่าข้าแต่พระองค์ผู้ประเสริฐ นะ ผู้ทรงจอมประชากรราษฎร ทิ้งลูกศรเสียเถอะ นำเกราะสงครามนั้นออกเสียเถิดพระเจ้าค่ะ คือการถือธนูถือลูกศรไม่มีประโยชน์ การสวมเกราะเข้ามาก็ไม่มีประโยชน์ พระเจ้าจุลนีได้สดับคำของมโหสถก็ทรงโกรธจัดกริ้วจัดเนี่ยมโหสถพูดเย้ยหยัน เห็นมโหสถพูดเย้ยแบบนั้น จึงได้ทรงตรัสว่าเจ้าผู้มีดวงหน้าผ่อง คล้ายดวงจันทร์ บัดนี้มรณะสัญญาได้ปรากฏกับเจ้าแล้ว เพราะคนที่จวนจะตายย่อมมีผิวพรรณผ่องใสปรากฏอย่างนี้นั่นแน่แจ๋วเหมือนกัน ท่านพูดดีเหมือนกัน คนนิกายที่ได้รับพระราชบัญชาจากพระเจ้าจุลนี ให้บุกตัวเมืองเมื่อเห็นพระเจ้าจุลนีกับมโหสถสนทนากัน ก็อยากจะทราบว่าคุยกันเรื่องอะไรเฮ้ไอ้คนนั้นก็เลยหยุด จึงหยุดฟังความอยู่ใกล้ๆกับพระราชาของตน มโหสถก็กราบทูลว่าข้าแต่ขัตติยราช พระดำรัสที่พระองค์คุกคามมานั้นไม่มีประโยชน์อะไรเลยพระเจ้าค่ะเอาละสิไหมล่ะ นี่ปัญญาที่อย่างเดียวนะ ใช้ปัญญาแทนอาวุธลูกหลานที่รักจำให้ดี พระเจ้าวิเทหราช ท่านบอกว่าพระเจ้าวิเทหราชที่พระองค์จะสั่งจับนั้นน่ะไม่มีตัวอยู่แล้ว ไม่มีประโยชน์เลยในการสั่งจับพระเจ้าวิเทหราช เหมือนกับม้าสินทบ ซึ่งม้ากระจอกน้ำไล่ไม่ทัน นี่เปรียบเทียบเหมือนกับพระเจ้าวิเทหราชเหมือนม้าสินทบ ถ้าเปรียบเทียบพระเจ้าจุลนีพรหมทัตเหมือนกับม้ากระจอกมันเจ็บใจไหม พระเจ้าวิเทหราชพร้อมไปด้วยอมาตย์ข้าราชบริพาร เสด็จข้ามคงคาไปแต่วานนี้แล้ว กาบินไล่ตามหงส์จะตกในระหว่างทางชั้นใด หากพระองค์จะติดตามพระเจ้าวิเทหราช ก็จะตะลึง จะตะลึงตกถึงความพินาศฉันนั้นโอ้โห สุนัขจิ้งจอกเป็นสัตว์ที่ต่ำกว่ามฤค เห็นดอกทองกวาวบานในราตรี ก็มีความสำคัญว่าชิ้นเนื้อใครจะกิน ครั้นดวงอาทิตย์ขึ้นสุนัขจิ้งจอกจึงเห็นว่าดอกทองกวาว เลยก็เราไม่อยากจะกินเห็นเป็นดอกทองกวาวเลยไม่อยากจะกินชั้นใด ข้าแต่บรมกษัตริย์ พระองค์ทรงล้อมล้อมพระเจ้าวิเทหราช เมื่อทรงทราบว่าพระเจ้าวิเทหราชไม่ได้อยู่ในที่นี้ ก็ทรงหมดหวังที่จะเสด็จกลับไป ก็ทรงหมดหวังที่จะเสด็จกลับไป เหมือนสุนัขจิ้งจอก เห็นดอกทองกวาวไม่ใช่เนื้อ ก็หมดความอยากกินกลับไปฉะนั้นแหมนี่ก็ด่ากันชัดๆนะ เอาอย่างนี้นะลูกหลานที่รัก ใช้วิธีการปราบคนชั่วด้วยสันติวิธี พระเจ้าจุลนีพรหมทัตได้ทรงดับคำอันไม่ครั่นครามของมโหสถ จึงทรงดำริว่ามโหสถนี่กล้าพูดเหลือเกิน มโหสถคงให้เจ้าวิเทให้พระเจ้าวิเทหราชหนีไปอย่างแน่นอน ตอนนี้ก็ทรงพระมโหโกรธากริ้วมาก รับสั่งแก่ทหารว่าทหารทั้งหลาย จงจับมโหสถตัดมือตัดเท้าตัดหูตัดจมูก แล้วก็เอาเหลาเสียบทวารทะลุปาก นำไปย่างกับไฟพระโธ่เอ้ย ถ้าเหลาเสียบแล้วมันก็ตายแล้วไปย่างกับไฟให้มันเหนื่อยทำหอกอะไรก็ไม่รู้ ท่านในฐานะที่ปล่อยให้พระเจ้าวิเทหราชศัตรูใหญ่ของเราไปแล้วนั่นแน่ มโหสถได้ฟังพระราชดำรัสก็หัวเราะคิดว่าพระเจ้าพระราชาพระองค์นี้ยังไม่คงไม่ทรงทราบ ว่าเราได้จับมเหสีพร้อมไปด้วยโอรสธิดาส่งไปเมืองมิถิลานคร <coughs> ยิ่งคิดแต่ที่จะทำโทษเรา และว่าทำอย่างแสนสาหัสด้วยความพระพิโรธโกรธจัด เราจะต้องแจ้งเรื่องราวนี้ให้ทรงทราบ เมื่อทรงทราบแล้วก็คงจะโศกาดูลวิสัญญีภาพอยู่บนคอช้างพระที่นั่ง คิดแล้วจึงกราบทูลว่าขอเดชะ ถ้าพระองค์จะให้ตัดมือตัดเท้าตัดหูและตัดจมูกของข้าพระพุทธเจ้า พระเจ้าวิเทหราชก็จะตัดศีรษะ นะ จะตัดพระหัตถ์จะตัดพระบาทจะตัดพระกัน และพระนาสิกของพระมเหสีพระราชบุตรพระราชธิดา และพระราชชนนีเหมือนกันพระเจ้าค่ะ ถ้าพระองค์ให้เสียบข้าพระองค์ด้วยเหลาไฟเหลาแล้วก็ย่างไฟ พระเจ้าวิเทหราชก็คงจะมีรับสั่ง ให้เสียบพระมเหสีพระราชบุตรพระราชธิดา และสมเด็จพระราชชนนีเหมือนกันพระเจ้าค่ะแล้วก็ย่างไฟ ถ้าพระองค์ทิ่มแทงข้าพระองค์ด้วยหอก พระเจ้าวิเทหราชก็จะทิ่มแทงพระประยุรญาติของพระองค์ด้วยหอกเหมือนกัน ข้าพระพุทธเจ้าและพระเจ้าวิเทหราช ได้ตกลงกันไว้ดังที่กราบทูลให้ทรงทราบแค่นี้พระเจ้าค่ะเอาละสิ ชักยุ่งแล้ว พระเจ้าจุลนีได้สดับถ้อยคำของมโหสถ จึงทรงสงสัยว่าทำไมมโหสถจึงพูดกับเราอย่างนี้ อย่างนั้นว่าถ้าเราทำโทษยังไงกับเธอ พระเจ้าวิเทหราชก็จะทำโทษกับมเหสีบุตรธิดาและพระราชมารดาของเราอย่างนั้น เจ้ารอยมโหสถไม่รู้ว่าเราได้จัดการรักษามเหสีพระราชโอรสของเราไว้ ในที่ปลอดภัยแล้ว เห็นจะเพ้อไปตามลักษณะของคนกลัวตายมากกว่า เราจะไม่ฟังคำของมโหสถจึงตรัสว่าดูก่อนมโหสถ เจ้าเจ้าอย่าพร่ำเพ้อไปเพราะกลัวตาย เราไม่ยอมฟังคำของเจ้าบัดนี้เจ้าอยู่ในเงื้อมมือของเราแล้ว มโหสถเมื่อเห็นพระเจ้าจุลนีไม่ทรงเชื่อถ้อยคำที่ตนกล่าวจึงกราบทูลว่า ข้าแต่บรมกษัตริย์ หากพระองค์มิทรงเชื่อถ้อยคำของข้าพระองค์ ก็ขอเชิญพระองค์เสด็จไปทอดพระเนตร ราชนิเวศของพระองค์ซึ่งว่างเปล่าเถิดพระเจ้าค่ะอันแน่ คนที่ได้เปรียบที่อย่างมันก็หมดเรื่องกัน พระราชมารดาก็ดีพระมเหสีก็ดี พระราชบุตรพระราชธิดาของพระองค์ได้ถูกทหารของข้าพระองค์จับนำไปถวายพระเจ้าวิเทหราชแล้วพระเจ้าค่ะ เอ๊ะ ตอนนี้ชักยุ่ง ชักจะงงงไปซะแล้วทีนะ อ๋อเลอะเทอะไปหมดนะ เป็นอันว่าเป็นเป็นอะไรชักยุ่งชักงงไปหมดเอ๊ะจะมันยังไงกันแน่หรอวะฮะ เป็นอันว่าพระราชมารดาพระมเหสีของพระองค์พระราชบุตรพระราชธิดาของพระองค์นั้นได้ถูกข้าพเจ้าเอาทหารจับไปแล้ว อย่ามาพูดเก่งไปเลยไม่เกิดประโยชน์ พระเจ้าจุลนีได้สดับอย่างนั้นจึงทรงหวนระลึกถึงเสียงร้องเมื่อตอนกลางคืน ซึ่งพระองค์ได้ยินเสียงของพระนางนันทาเทวีมเหสี และมโหสถได้กล่าวถ้อยคำยืนยันเป็นความจริงเช่นนั้น ก็คิดว่าน่ากลัวจะเป็นความจริง ทรงกระวนกระวายพระทัยอย่างเหลือล้นแต่ก็ทรงระงับไว้ได้ ไม่แสดงออกให้มโหสถเห็น เพื่อเห็นข้อเท็จจริงจึงได้ตรัสอำมาตย์คนหนึ่งให้ไปดูพระราชนิเวศ ว่าจะมีเหตุการณ์เกิดขึ้นจริงดังที่มโหสถพูดหรือไม่ แน่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ อำมาตย์พร้อมไปด้วยราชบุรุษจึงได้พากันยังไปดังพระราชนิเวศ เปิดพระทวารเข้าไปเห็นคนรักษาพระราชนิเวศพร้อมด้วยนางข้าหลวงต่างถูกมัดมือมัดเท้า แล้วก็ผูกปาก ติดมิดชิดพูดไม่ออก แต่ว่าให้ใจออก ไว้กับเสาบ้างไว้กับต้นไม้ที่ยื่นออกมาบ้าง เครื่องภาชนะที่ก็ถูกทุบแตกทำลาย ของเคี้ยวของบริโภคเกลื่อนกลาดไปหมด ห้องพระคลังถูกเปิด ทรัพย์สินไม่มีเหลือ ห้องที่กษัตริย์ทั้งสี่พระองค์ประทับก็ว่างเปล่า อันมาตพร้อมด้วยราชบุรุษจึงได้รีบกราบทูลพระเจ้าจุลนีว่าขอเดชะ ในพระราชนิเวศปรากฏดังที่มโหสถกราบทูลจริงพระเจ้าค่ะ ตอนนี้หน้าก็จะตกคอช้างตาย พระเจ้าจุลนีได้ฟังอมาตย์กราบทูลทรงเสียพระทัย ที่ต้องพลัดพรากจากกษัตริย์ทั้งสี่ และก็ทรงพระวิโรธมโหสถพระเนตรกระแดงกล่ำ เหมือนกับงูพิษถูกตีในท่อนไม้ จึงตรัสว่ามโหสถทำแก่เรามากนักนะไอ้ที่จะทำกับเขานั้นไม่คิดนะ เขาทำเขามั่งหาเขาทำตอนนี้เขาบอกว่ามโหสถพรรณนาความงามของพระนาง พระนางนันทนาเทวีนะ มโหสถเห็นพระเจ้าจุลนีทรงแสดงอาการกริ้วมาก จึงได้คิดว่าพระราชาองค์นี้นี่อาจจะทำร้ายเราด้วยขัตติยมานะ และก็ทรงอาจจะเห็นความสำคัญของกษัตริย์ทั้งสี่นั้นก็ได้ เราจึงต้องพรรณนาความงามของพระนางนันนันทาเทวี ให้ทรงระลึกถึงพระนางเขาไว้เชื่อว่าคงไม่กล้าจะทำอะไร เพราะทรงรักใคร่พระมเหสีของพระองค์มากพระองค์จะต้องทรงดำริว่า หากฆ่าเราตาย พระเจ้าวิเทหราชก็จะต้องฆ่านางเหมือนกัน นี่เขาว่าหาทางป้องกันขึ้นชื่อว่าคนที่ไม่กลัวตายไม่มี โอ้สดคิดดังนั้นแล้วจึงได้กราบทูลพรรณนาความงาม ของพระนางนันทาเทวีให้พระเจ้าจุลนีพรหมทัตฟัง ว่าข้าแต่สมมติเทพ พระนางนันทาเทวีพระมเหสี ทรงมีพระสิริโฉมงดงามผุดผ่อง พระชวีวันประดุจจะเอาทองเข้ามาทาบทาประเทืองผิว พระโสนิก็ประดุจจะแผ่นทองคำธรรมชาติ พระสุรเสียงก็ไพเราะจับใจ พระมัญญาตเยื้องกลายก็งามสง่า พระภูษาที่ทรง ที่ทรงกระทัดรัดนะ สมส่วนกับพระโฉม พระบาทสดใสพระโลหิตแดง ขึ้นแดงทรงได้ลักษณะของเบญจกัลยาณี พระเนตรแน่พระเนตรดังกับพระตาของนกพิราบ พระโอษฐ์แดงดุจจะผลตำลึงสุก บั้นพระองค์คือมันเอว เล็กเรียวดุจจะเท้า อะไร เท้านาละคดา แล้วก็พระศกดำสนิทโอ้โหช้อยยาว อ่าอะไรพระพระอังสานะพระศกนะ อันนี้ก่อน พระศกดำสนิทช่อยใหญ่ช่อยยาวประพระอังสา ดวงพระนายนา ดังอันดวงนาก็ดวงตานะ ดวงพระนายนาสวยสะอาดผ่องใสแวววาวคล้ายตาเนื้อทราย พระเพลางามดัดดุจกุญชรในชาติ พระนราชเลิศลักษณ์วิไลพระยูคลถัน ดังกระทุมทุกส่วนในสรีระร่างกายของพระนางแหมชมพระแนบสนิท เล่นเอาพระเจ้าจุนีพระทัดน้ำตาน้ำลายหยดติ๋งติ๋งติ๋ง เลิศล้ำนารีลักษณะและสวยที่สุดเลิศกว่านารีใดๆเป็นความจริงดังที่พระพุทธเจ้ากราบทูลชนี้พระเจ้าค่ะ เมื่อมโหสถกราบทูลพรรณนาความงาม พระศรีสรีระโฉมของพระนางจันทาเทวีแด่พระเจ้าจุลนี ทำเอาพระเจ้าจุลนี ทรงบังเกิดความเสน่หาในพระนาง คล้ายกับว่าพระองค์ยังไม่ได้เคยทอดพระเนตรเห็นมาในการก่อนนั่นไงเอาละสิมีลูกทั้งสองคนลูกเป็นหนุ่มเป็นสาวแล้ว ยัง ยังไม่เบื่อ มโหสถทรงทราบจากอาการของพระเจ้าจุลนีว่าเวลานี้ พระองค์มีความเสน่หาอะไรนะพระนางนันทาเทวี ยังได้กราบทูลเพิ่มเติมว่า เอาอีกหน่อยนะเวลาเหลือหนึ่งนาทีข้าแต่พระองค์ ผู้ทรงเป็นพัสดาของนางนันทาเทวี หากพระองค์ทำให้ข้าพระพุทธเจ้า ตาย พระราชาของข้าพระองค์ก็จะทำให้นางนันทาเทวีสิ้นพระชนม์เหมือนกัน เพราะฉะนั้น พระนางจับ พระนางเจ้ากับข้าพระองค์ จักไปสู่สำนักพญายมด้วยกันแม่ เมื่อพญายมเห็นข้าพระพุทธเจ้าทั้งสองก็จะยกนางให้แก่ข้าพระพุทธเจ้าเอาสิจะไปมีเมียมันนรก เมื่อเป็นเช่นนี้ข้าพระพุทธเจ้าจะต้องกลัวตายเพื่อประโยชน์อะไร เพราะตายไปแล้วก็ยังจะได้สตรีแก้วเช่นพระนางนันทาเทวีมาเป็นคู่ครองอโลโลหลานที่รัก ฟังไปแล้ววันนี้ก็ยังไม่ถึงไหนกันแน่เพราะเวลามันหมด สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาก่อน ขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผลผล จงมีแด่บรรดาท่านเจ้าหน้าที่สถานีวิทยุทุกคน และขอจงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนและลูกหลานที่รักสวัสดี